แบบนี้นะครับ ลูดออกปุ๊บเนี่ยเป็นไง ลูดออกไปเรียบร้อย ก็จะเป็นการร้อยตีนแหเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถอดออกง่ายๆนะครับเวลาเราแก้ มัดแน่นๆนะครับ แต่เป็นเงือกกระตุกนะครับก็ เต็มไหแล้วนะครับแล้วก็พอแล้วนะครับพอเลย แล้วก็เนี่ยเอาน้ำนะครับ ฉีดแหอย่างนี้นะครับ พอดีน้ำไม่ค่อยแรงนะครับ อย่าไปต่อก๊อกไอที่ปั๊มแรงๆมานะครับ มาฉีดนะครับ เนี่ยครับฉีดให้มันเปียกเลยนะครับ ฉีดให้มันเปียกเลยสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องแหไทยโบราณอีกแล้วนะครับวันนี้เห็นดอกไม้สวยๆก็เลยมาถ่ายนะครับถ่ายให้ พี่ๆได้ดูกันนะครับอันนี้เราอยู่กับ ทุ่งนานะครับข้างๆบ้านนะครับทุ่งนาข้างๆบ้านเลยติดกับบ้านผมเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมานะครับ พามาถ่วงแหกันนะครับวันนี้ ถ่วงแห6 เซน11 ศอกนะครับถ่วงแหอันนี้บรรยากาศยามเย็นๆเลยนะครับ อากาศดีอยู่นะครับวันนี้ อากาศเย็นๆถ่วงแหนะครับว่าทำไมเราต้องมาถ่วงแหนะครับ จริงๆแล้วคือการถ่วงแหเนี่ยถ่วงเพื่อให้ปมมันแน่นขึ้นนะครับแล้วก็ ให้แหมันมีตาที่สม่ำเสมอกันด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการถ่วงของผมทุกครั้งอยู่แล้ว นะ เดี๋ยวเราไปชมนะครับวิธีนะครับการถ่วงแหแต่เริ่มต้นกันเลยก็มาดูว่า ขั้นตอนนะครับหรือว่าวิธีที่เขาใช้ถ่วงเนี่ยเขา ใช้ถ่วงยังไงครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น แหนะครับ6 เซนนะครับความยาว11 ศอกนะครับลักษณะก็จะเป็นยาวประมาณนี้นะครับ วิธีการถ่วงของผมนะครับผมก็จะ มัดนะครับ แหไว้ที่จอมก่อนเลยนะครับแล้วก็ปล่อยยาวๆมาอย่างนี้ครับตามวิดีโอเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการ เขาเรียกว่า ร้อยตีนแหนะครับแล้วก็มีเชือกนะครับเชือก แบบนี้นะครับแล้วก็ เอาเกี่ยวเข้าไป ในชุนแหแบบนี้นะครับ แบบนี้เอาเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็มีวิธีที่จะ เอาด้ายนะครับ เข้าไปที่ ตีนแหนะครับที่เราจะทำการ มัดนะครับมัดตรงปลายตีนแหนะครับ วิธีการนะครับก็คือว่า เราเอาชุนนะครับ เอาชุนนะครับสอดเข้าไปในนี้นะครับแทงเข้าไปตาแรกนะครับแบบนี้ แล้วเราก็ ร้อยไปทีละตานะครับ เอาตาแหนะครับร้อยเข้าไปอย่างนี้นะครับ ร้อยไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบรอบ นะครับร้อยไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบรอบนะครับ ร้อยไปเรื่อยๆ นี่ก็ใกล้จะครบรอบแล้วนะครับ ครบรอบแล้วเดี๋ยวเราก็มัด ไอ้ตรงเชือกสีเขียวๆเนี่ยนะครับ มัดไว้ให้มันลูดออก นะครับเราก็ทำอย่างนี้นะครับตั้งแต่เริ่มเลยนะครับที่ผมทำให้ดูทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบรอบนะครับ เขาเรียกวิธีการร้อยเชือกเข้ากับตีนแหนะครับ ตัวชุนที่ใช้ตัวนี้นะครับพยายาม ใช้ตัวใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะครับมันจะได้จุได้ เยอะๆนะครับ แล้วก็แล้วแต่คนถนัดอีกเหมือนกันนะครับแต่ผมอันนี้คือเป็นการแนะนำนะ แนะนำ นะครับใส่ไปเรื่อยๆนะครับใส่ไปอย่างนี้ นี่ก็ ครบรอบแล้ว นะครับ ครบรอบแล้วเราก็ ค่อยๆลูดนะครับลูดออกไปไว้ตรงเชือกแบบนี้นะครับ ลูดออกปุ๊บเนี่ยเป็นไง ลูดออกไปเรียบร้อย ก็จะเป็นการร้อยตีนแหเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปลดออกจากชุนได้เลย ปลดออกจากชุน จากนั้นเราก็ทำการ ขมวดเชือกไว้ก่อนนะครับ ขมวดเชือกไว้ก่อน แบบนี้นะครับมันก็จะไม่หลุดแล้ว ทีนี้ขั้นตอนต่อมานะครับขั้นตอนต่อมา เราก็จะเอา แหนะครับ ไปแขวนไว้บนคานนะครับคานบ้าน แล้วก็ จะเอาไหใส่น้ำเนี่ย มาถ่วงที่ปลายตีนแหเพื่อที่จะดึงให้ตาเนี่ยมันตึงนะครับแล้วก็ให้ปมเนี่ยมันแน่นขึ้นแล้วก็ให้แหมันเรียบขึ้น จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ น้ำนะครับ น้ำในการฉีดให้แหเปียกนะครับ ก็จะเป็นวิธีการถ่วงแหนะครับ แล้วก็ใช้น้ำฉีดทุกวันทุกวันนะครับสัก 3-4 วันนะครับหรือถ้าใครไม่รีบนะครับก็ถ่วงไปเรื่อยๆนะครับสัก7 วันอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็ไม่ได้มีกำหนดว่าเราจะควร ต้องถ่วงกี่วันนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับก็แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วแต่สะดวกในการขั้นตอนก่อนที่เราจะเอาขึ้นแหผูกบนคานนะครับเราก็จะเอา จอมแหเนี่ยนะครับ จอมแหนะครับ ผูกไว้กับ กระเชือกนะครับ กระเชือกเส้นใหญ่ๆหน่อยนะครับ ผูกไว้กับเชือกเส้นใหญ่ๆหน่อยเพื่อที่จะทำการนะครับ จะทำการ เอาขึ้นไปแขวนนะครับ ต้องใช้เชือกที่มันค่อนข้างที่จะ แข็งแรงนิดนึงนะครับกันมันขาด มัดนะครับมัดเป็นเงื่อนกระตุกไว้นะครับจะได้ถอดออกง่ายๆนะครับเวลาเราแก้ มัดแน่นๆนะครับ แต่เป็นเงื่อนกระตุกนะครับ มัดแบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะฮะนี่ก็เมื่อกี้ผมเพิ่งขึ้นนะครับ เอาแหนะครับไปแขวนไว้กับ คานบ้านนะครับ แล้วก็ ปล่อยนะครับห้อยลงมาแบบนี้ นะครับเห็นกันอยู่นะครับปล่อยห้อยลงมาแบบนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาไหนะครับมามัดไว้ที่ ปลายตีนแหนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเอาเชือกอันนี้นะครับ มาลังไว้กับ คานเส้นนี้นะครับนี่ครับที่ผมก็ มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรง ปลายแหนะครับก็มัดไว้กับคานนี้นะครับ แล้วก็เอาแหขึ้นไปคล้องไว้อีกคานนี้นะครับแล้วก็ มัดนะครับมัดให้แน่นนะครับมัดให้แน่นแล้วก็ปล่อยชายห้อยไว้อย่างนี้นะครับ เห็นกันไหมครับ ปล่อยชายห้อยไว้อย่างนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวจะเอาไหนะครับ เอาไหมาถ่วง นะครับเอาไหมาถ่วงตรงนี้นะครับ ตรงปลายเชือกนะครับ นี่ครับโดยวิธีการถ่วงเนี่ยพอเราเอาไหนะครับ แล้วก็เอาแหเนี่ยสุบเข้ามาในไหคุมไหแบบนี้นะคุมไหแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็มามัดนะครับมัดตีนแหให้แน่นๆนะครับ มัดตีนแหให้แน่นๆ เรามาดูวิธีการมัดเลยนะครับ ก่อนมัดเราก็ เกี่ยนะครับเกี่ยได้ให้มันแบบ เท่ากันได้มากที่สุดนะครับให้มันแบบ balance น้ำหนักได้เท่ากันมากที่สุด แบ่งด้ายแหให้มันไปเท่าๆกันก่อนนะครับแบ่งแบบนี้ พอแบ่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมัด เป็นเงื่อนกระตุกนะครับ มัดเป็นเงื่อนกระตุก แบบนี้นะครับเผื่อแกะด้วยนะครับ เผื่อเราเอามาแกะ มัดเป็นเงื่อนกระตุกสักสองทบก็พอแล้วเราก็ดูแบ่ง อย่างที่ผมบอกครับพยายามแบ่งให้มันเท่าๆกัน ให้มันใกล้ๆเคียงกัน นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับพอมันตึงแล้วเนี่ย จากนั้นเราก็จะไปเอา น้ำมากรอกในไหนะครับ เอาน้ำมากรอกในไหให้เต็มแล้วก็ ใช้น้ำ สายยางเนี่ยครับฉีด ให้แหมันเปียกนะครับ ให้แหมันเปียก ปมมันจะได้รัดกันแน่นมากขึ้นนะครับ นี่นะครับเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมไปเอา สายยางนะครับ สายยางมาต่อก๊อกน้ำก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเติมลงไปในไห นี่ครับนี่ก็เอา น้ำนะครับใส่สายยาง เปิดจากก๊อกนะครับ ใส่ให้เต็มไหเลยนะครับ ใส่ให้เต็มไหเลย ดูครับดูภาพไกลๆ ใส่ให้เต็มไหเลย แบบนี้นะครับ ใส่ให้เต็มไหเลย จากนี้ไปก็ได้แต่รอนะครับรอให้เต็มไหแล้วก็เดี๋ยว เอาน้ำนะครับฉีดกับตัวเนื้อแหนะครับ ให้มันเปียก ถ้าขยันฉีดบ่อยๆวันหนึ่ง2 เวลา3 เวลาก็ แล้วแต่ ความสะดวกเลยนะครับ อันนี้ผมก็ วันละครั้งนะครับวันละครั้ง ผืนนี้ตั้งใจจะถ่วงไว้ สัก3 วันก็พอแล้วครับ ลูกค้าจะรีบใช้ ก็เดี๋ยวติดลูกขึ้นเพลานะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนผูกเพลาแบบถาวรให้น้ำก็
โอเคครับนี่ดูนะครับ
เต็มไหแล้วนะครับเราก็พอแล้วนะครับพอเลย แล้วก็เนี่ยเอาน้ำนะครับ ฉีดแหอย่างนี้นะครับ พอดีน้ำไม่ค่อยแรงนะครับ อย่าไปต่อก๊อกไอที่ปั๊มแรงๆมานะครับ มาฉีดนะครับ เนี่ยครับฉีดให้มันเปียกเลยนะครับ ฉีดให้มันเปียกเลย แบบนี้นะครับ เอาให้ชุ่มฉ่ำเลย ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมช่วยผมแชร์หน่อยก็ได้นะครับจะได้เป็นที่รู้จักกันนะครับ ฉีดไปเลยนะครับแบบนี้ โอเคครับยังไงวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ นี่ก็คือวิธีการถ่วงแหของผมนะครับ แบบนี้เลย ฉีดมันเข้าไปนะครับยังไงวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม